อ้าว คลิปนี้มีอย่างให้เซอร์ไพรส์เด้อ มีเด็กน้อยเซอร์ไพรส์พี่สาว ได้อย่างก็มีว่ามา
หนูซื้อไฟมาติด
อ่า
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ปิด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 
พร้อมยัง
อ้าวเบิ้ง โอ้
สวยไหม หนูปีนอ่ะหนูได้นอน6 โมงเช้า
แล้วเบิ้งเขาบอกเขามาพี่แก้วเอาไฟมาติดพี่แก้ว กินข้าวได้ยัง
ยังค่ะ
เอาไม้ไปเด้ไปสอบล้ำก่อน
หนูรอใหม่หนูไปประชุม
อ๋อคือสีดูถ่ายได้ เอาเปิดไฟก่อน อ๋อเหมียวมาแกะนี่ก่อน
อ่า
อะไรคะ
อันนี้นะคะเราจะส่งมอบให้น้องเหมียวอันนี้มาจากใครก็ไม่รู้นะคะเอา
ฮะ
เอามีเอาอาวุธมา
หนูแกะ เนาะ
อ่ะนั่งลงแม่เปิดพัดลมเปิดข้างหลังเปิดประตูหลังมันฮ้อนอยู่บ่ได้ฮ้อนหลาย เปิดเลยเอา ล้างน้ำไปทับไว้แก้ม
อะไรอ่ะ
แม่บ่รู้บ่รู้
เออหนูแกะแบบนั่นนะเออกุญแจแบบจอ
เอานี่ไปทับไว้
ทำไมมันไม่หมดครับเลย
ลมค่อยเย็นลูก
แกเลยเหรอคะ
แกะเลยเอารอดู
ของใครอ่ะ
บ่รู้เพื่อน รอลุ้นจ้าว่าเป็นของใคร
ของหนูนั่นแหละ
เอากันเอามีดมา
เอาอาวุธดีกว่าลูกเอาอาวุธดีกว่า
ทำไพ่เห็นหมด
อ่ะเกินไป
เอามาหลายแค่บุหลักของลูกตั้งหลาย
เลยละข้าง
บ่เอาไว้เอาไว้ ปล่อยได้ไหมหาลูกอีกลูกวันที่30อ่ะ
เอาไว้นี่เดี๋ยวสุกกับสุกไม้เลย
เอา
ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน
เอาอีกอย่างสั่น
ผมก็จะนี้
<laughs> บังเห็ดหนา
เอาอะเห็นกล้องอยู่เนี่ย
อุ้ยผมหนูยุ่งอ่ะหนูนอนแล้วผมหนูยุ่งอ่ะ
บ่เห็นบ่เห็น มีดแหม่
อืม
เออ
อุ้ย โอ้ดี
เออมีอย่างแหน่ยังมาหูอยู่ ไอ้สวยอ่ะแกะแกะ
สวยอ่ะ
งามแท้ปะ
อ๋อให้หน่อย เอามีดอีกละ
เอาไปหยัง
เฮ้ยคือมีหัวหมอน แนวใส่หัวหมอนบ่นี่
อันนี้คือยัง
ฮะ
แล้วใส่ป่องอะไร ป่องเพชร
บ่แม่นแนวใส่หัวหมอนแท้ๆเลยเหรอแม่
ตัวแม่
โอ้ my god
ถุงเอาไปใส่เงินเนี่ย
บ่เชื่อหนูลองถามพี่เอกว่าอันนี้คือใส่หัวหมอน
บ้า
<laughs> อีหลีอุ้ย สวย รู้ไหมจากใคร
จากใครคะ
จากมามี
ขอบคุณนะคะ
มามีเอมมี่
มามีเอมมี่สวิตเซอร์แลนด์
ขอบคุณหมามีเอมี่นะคะที่
เออ
สนับสนุนสื่อเครื่องเพชรให้หนู
อันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้ตั้งก่อน
อันนู้นละ
เออโอ้
สวยมาก
ใจดีใช่ปะป้า
แข็งแรงอันนี้แบบเนี้ย หนูเคยมีอันนึงแต่หักมันอันหน่อยกว่านี้อยู่ สวยมาก เป็นไอ้หยังมี
อืม
อ๋ออันนี้เครื่องชุดเพชร
สวย
โอ
โอ้
้
งามว่ะ ดูค่ะ อันนี้แบบครบเซตเลย บอกมามีหน่อยบอกมามี
ขอบคุณมามีเอมมี่นะคะ
<laughs> เห็นว่าได้ไปดาวโทรศัพท์ไหมบ่
ใช่
ว่าได้ดาวแล้วซื้อสดนั่นรุ่นนี่
อันรุ่นเฮาบ้านเฮาเบิดแล้วได้น่ะ13 Pro Max อะ
อันนี้
13 Pro
13 Pro
ใช้ภูมิบ่มีแล้วนะ
ครับ เออ
โอ้ สวย
เอามันบ่เบิดธาตุนั่นบ่หรือว่ามันเสียบได้ตลอด
เก็บได้ตลอดค่ะ
อ๋อบ่ธรรมดาเลย ธรรมดาดาเลย
แบบทุกพีทุกเขียบทุก
เออครับ
อวยพรให้เราหน่อยแม่
แล้วนี้อันนี้ค่อยแกะ อันนี้อีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวหนูค่อยแกะนะคะ เพราะว่าเป็นของลับนะคะ เป็นระเบิดค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูไปค้นของมาก่อน
เออเอามา
ออกไปกระทายประเด็กเดี๋ยวประเด็ก
อ่ะติดเวทีให้ เออ นะเปลี่ยนมือแอดมินบ่นะ
พี่แป้งมันดูสะอาดขึ้นไหม
ฮะ
ห้อง
บอกหมูเก่า เฮ้ยรองเท้าใครอ่ะน่ารักจัง
ของครูบี้ค่ะหนูยังไม่เอาไปคืน
อ๋อเขาให้ยืมเดี๋ยว
ใช่ค่ะวันที่
มันไม่เป็นคุณของมาก่อนนะคะพ่อเนี่ย ของหลายหลาย
เปิดประตูเลยเปิดเลย บ่เป็นหยังเอียงทั้งที่เอา
เอาพ่อเอาไหมออกมา
ฮะ
เอาฟ้าเอาลงรถแท้
หลายบ่
ให้ไปให้ในห้องแล้วพ่อเอากุญแจรถมานะ
พอไปทำแล้วหรอก
วันนี้ได้เมนู เด็กๆเขาจะกินแจ่วฮ้อน
เหนียว
ก็เลยซื้อ
เอา
ปลาหมึกซื้อหมู อุ๊ยอุ๊ยหยัง
บอกอุ้ยไปหมดอ่ะ
เอาไม่ไว้ที่ฮะ
พี่แก้มก็อยู่โคตรเหงาอ่ะ เหงาอีหลี แบบหาแต่แนวเฮ็ดอ่ะ
เงาแบบใดมอเตอร์ไซค์ขี่เลาะบดมืออยู่
บอ
ไปเลาะให้เลาะทงกับผู้แหลมอยู่
จ้า ให้ไปกับปูแหลม มื้อเช้าหนูกลับไปเลยไปเก็บเด็ก บ่ได้ปลาจักตัว อยากมาก็เลยกลับ
ได้เมื่อยบ่แต่ละมือบ่ได้ซ้อม หรือว่าม่วน กลับบ้านคือกลับไปหน่อยมือแท้
สามมือ
สามมื้อ รวมทั้งวันไปด้วยเหรอรับนับน่ะ
กินฮอดปูแหลมก็เลยฟ้าวมา
อืมแล้วไปใส่ละมื้อนี่
น่าจะอยู่ในห้อง
อ๋อเวลาส่วนตัว
อุ้ย
มันฮ้อนบ่อยู่นี่น่ะฮ้อนบ่
ห้อง แต่ว่าตอนเช้าหนูแบบเปิดออกไปมันก็เย็นอยู่เลยอากาศมันถ่ายเท
อืม แม่นลมมันมาข้างหลัง ของเฮานัดบ่าย 3
มื้อใดค่ะ
เมื่อเนี่ยนัดบ่าย 3
มื้ออื่นวันบ่ค่ะ
นัดมื้อนี้เพราะว่าพี่ๆวงนึงนัดบ่ายโมง ของเฮานัดบ่าย 3
นัดเฮ็ดหยัง
นัดคุยเรื่องเพลง ที่จะโชว์วันที่30กินข้าวมื้อใดจะคาบอยู่นะ
หึ
กินข้าวจะคาบมื้อน่ะ
ยังหนูได้ไหนกินเขาเลยอะตั้งแต่เช้าละหนูบ่คิดว่าพี่แก้มสิมาเร็วปานนี้หนูคิดว่าสิมาตอนค่ำ
มาอย่างคำปานนั้นมันจะได้คลิปหรือ
<laughs>
ได้อย่างมาเนี่ยไปบ้าน
ได้ของมาฝากครูแหลมค่ะ ได้หลายอย่างเลย
เอาชุดเอาอย่างมาพร้อม
ชุดนักร้องเหรอคะ ชุดนักร้องอยู่เทิงรถค่ะ อยู่กับพ่อแม่
บ่ได้เอามานำเอาแค่มาใส่วันงานเฉยๆ
แม่น
แม่นอยู่เพราะว่ามัน บ่รู้ว่าเราสิได้มีงานอีกมื้อใดแม่นบ่ล่ะ
กระเป๋าใหญ่กว่าคนนี่
ลากมาตั้งแต่หน้าเวทีค่ะ
หน้าเวทีถ่ายบ่ได้ <laughs> ต้องรอวันที่30อู้อลังการอลังการมากเด้อที่บอกให้วันที่30นี่
โอ้
เวทีสุดยอด
โปรโมทอ่ะ
เฮ้ยเนาะอย่าลืมเข้ากลุ่มวันที่30เด้อ บัตรเท่าใดก็เมียว
138 บาทค่ะ
เอาปิดคลิป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะพ่อแม่ขอบพระคุณทุกการรับชมนะมาปิดคลิปอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย